สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะ ก็จะมารีวิวง่ามรุ่นใหม่นะครับ จากค่าย สอง เค Slingshot นะฮะ ตัวนี้เลย สอง เค Devil นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ออกแบบเรียบง่ายสวยหรูดูดีนะฮะ ด้ามจับนะครับ จะเจาะรูลดน้ำหนักแบบนี้นะครับ นี่ทำให้น้ำหนักง่ามเบานะฮะ ตัวนี้สเปคจะเป็นยี่สิบ แปดสิบนะครับ มีความหนาอยู่ที่ สิบหก มิลนะฮะ เป็นไซส์มาตรฐาน ซึ่งน้ำหนักจะเบากว่าผีเสื้อเยอะมากพอสมควรนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีโจทย์ยิงในมุมสูงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชมไปพร้อมๆกันว่าภารกิจจะผ่านไหมนะครับ แต่การทดสอบเบื้องต้นของผมแล้ว ทุกอย่างทุกมิติการขัดเงานะครับ การเก็บงานทุกสิ่งทุกอย่างทำมาเรียบร้อยเนียน โลโก้ Devil เป็นไทเทเนียมสวยงามมาก ผมบอกเลยว่านี่คือง่ามที่ดีรุ่นหนึ่งที่ควรจะมี ผมชอบมากครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราไปชมกันว่าภารกิจวันนี้นะครับ มุมสูงจะผ่านไหม ไปชมกันครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันนะฮะ กับตัว สอง เค Devil นะครับเป้าของผมเนี่ยจะเป็นไฟแช็กที่แขวนเอาไว้บนต้นมะขวิดนะฮะ อาจจะไม่สูงมากนะครับ แต่อยากให้ภาพสวย เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะโดนกันหรือเปล่าภายในกี่นัดนะครับ พร้อมแล้วลุยกันเลยครับโอ้โห โดนนะ แต่มันไม่ระเบิด โดนนะครับ แต่ไม่ระเบิด มา เดี๋ยวเราซ้ำกันใหม่ เอาให้ระเบิดเลย เมื่อกี้นัดแรกเรายิงโดนแล้วนะ แต่มันไม่ระเบิด เดี๋ยวเราจะยิงอีกสักนัดให้มันกระจายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ระเบิดไปแล้วนะฮะ Mission Complete นะครับ ยางจะเป็นยางสเปค ศูนย์จุดหกห้า นะครับ อ่า ก็เป็นสูตรที่ผมตัดให้ลูกค้าบ่อยๆนะฮะ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกง่ามหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ขึ้นชื่อว่า สอง เค อยู่แล้ว ทีมงาน เอช ที Slingshot เจ๋งแน่นอนนะฮะ ผมบอกเลยว่ายังมีเหลืออยู่อีกอ่าหลายตัวพอสมควร ใครสนใจนะครับ ทักมาได้นะฮะ นี่คืออีกหนึ่งง่ามที่มันเจ๋งมากๆนะครับ สอง เค Slingshot Devil สุดยอดครับ